อืม
อืม
เป็นตาแซ่บแฮงเนาะ
อร่อยไหมพี่โอ
ลองเบิ่ง กินก็ได้
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าน้องเล็กบ่ค่อยถนัดไอ้ลาบเลือด
บักเลือกเบิดเป็นค่ะ
เนียนค่ะ
ค่ะ
เล็กบ่ค่อยถนัดแต่ว่ามาส่งพี่โอนะคะ
อืม
จัด มีแต่คนงามๆมาเล่นนำโอ๊ยดีใจแรงเด้อจ้าแบบ
อ่ารุ่นเดียวกันนะคะ
อืม
แต่ว่าน้องเรียกในรุ่นรุ่นน้องอยู่ค่ะ แต่ว่ากับมันคือชอบกันกันก็ซ้ำหมู่กันนะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่อง โอเอ พาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้มื้อนี้โอเอสิเฮ็ดลาบเลือดค่ะ นี่ค่ะเอาไอ้เนื้อสดๆมาเนี่ยถิ่มเอื้อลงในกระทะนี่ก็มาปรุงกันเลยค่ะ โอเอสิปรุงให้เบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดนะคะ อันดับแรกค่ะ เพียค่ะนี่ค่ะ เพียสดๆเราต้มแล้วก็เทลงไป แล้วก็ใส่ผงนัวค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใจจริงก็อยากใส่เบิดกระปุกพู้นล่ะค่ะ มันจึงสิแซ่บก็ใส่พริกเรามักเผ็ดก็ใส่หลายๆโลดค่ะ ใส่ไปเลยก็ใส่น้ำปลาค่ะซีดๆๆๆไปซีดๆเลยแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วแล้วก็คนก่อนค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคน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 ให้มันเข้ากันนะคะ ชิมมันก่อนมันแซ่บเหรออืมอร่อย ขาดบ่ได้แล้วค่ะ เลือด เลือดสดๆนี่แหละค่ะ ใส่ไปเลย อืมเดี๋ยวลองคนมันก่อนอืมค่ะใส่อีกมันบ่ทันได้แดงปานใดนี่อะคนไปเลย ผัก ผักเนี่ยค่ะผักผักรวมนี่ล่ะ เอาใส่ไปเลยถิ่มลงไปเลยเออ ใส่เลย คนมาตายเนี่ยโอ้ย คือหอมนะคะแต่พี่น้อง มามาจ้ะมามาแซ่บๆกับโอเอใส่ซิมมันก่อน เป็นตาแซ่บอยู่บัดนี้ อืมแซ่บแล้วค่ะ เดี๋ยวเอิ้นหมู่มากินนำก่อนค่ะ ว่าสิมีไผมากินนำนำโอเอแหน่มื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องโอเอพาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้ก็ได้หมู่มากินนำค่ะบ่ได้กินผู้เดียวค่ะมื้อนี้ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หมวยนะคะ พากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel เนาะจ้ะมื้อนี้โอเอกับน้องเล็กเนาะจ้ะเล็กซ่าพาจวดเพิ่นก็มาเล่นกับหมวย
ค่ะสวัสดีค่ะ เล็กสาวพาจวดเด้อจ้ะ
จ้ะ ก็เลยพามานั่งเล่นอยู่อ่าบรรยากาศ บรรยากาศแบบว่าอ่างเก็บน้ำเนาะจ้ะห้วยเสนงสุรินทร์เนาะจ้ะ
บรรยากาศดีดีลมแบบ
แบบ ดีแห้งเนาะค่ะ แบบลมเย็น
ลมพัดวือวือวือเลย
ดีใจแฮงจ้ะน้องกับหมู่มาเล่นน้ำเนาะ
มื้อนี้เราก็ได้เมนูสุดพิเศษลาบเลือดจ้า
คือลาบเลือดค่ะ
ลาบเลือดแบบใส่จั่งซี้เลยแบบ มันจึงทั่วถึงกันนะคะ
จ้ะ
อ่าปีนี้มันสองพันยี่สิบสองนะคะงดดราม่าจ้ะกินใส่หยังก็ใส่ก็ใส่ปากเราคือเก่าล่ะค่ะเอาจัดเลยบ่หัวหน้า
เพิ่นเอามะระปลอมมาฝากหมวยนำเด้อจ้ะ
แม่อ่ะก็มีผักก็มีผัก
อุ๊ยน้องเล็กน่ารักขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะมีผักหลายสิ่งหลายอย่างแฮงค่ะ
จ้ะ
ไม่ไม่ช่องพี่หมวยต้องอันนี้ ขาดไม่ได้คือ
อ่า
แรดิตบ่
แรดีจ้ะ
อ๋อนี่จ้ะ
เออเพิ่นก็มีแลดีดมา
แรดีค่ะ
ค่ะมาเด้อจ้ะ
แต่ว่าช่องโอเอนี่พลาดบ่ได้บักพริกนี่ <laughs> ทิ่มลงไปเลย
เดี๋ยว
จ้ะแซ่บๆกับโอเอจ้ะ
จัดไป
ไปไปหัวหน้าอุ้ยคือข้าวคำใหญ่แท้หัวหน้าเอา
จัดไป
ช่องช่องช่องโอเอพาแซ่บนี่ต้องข้าวคำใหญ่ๆนะ
ต่อค่ะ
แบบกินจนตาเหลือกไปโลดนะโอ้ยโอ้มื้อนี้เรามากินไก่มีกินฮอดสุรินทร์นะคะ
อืม
อืม
เป็นตาแซ่บแฮงเนาะ
อร่อยไหมพี่โอ
ลองเบิ่ง
เอ๊ะได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าน้องเล็กบ่ค่อยถนัดไอ้ลาบเลือด
กินก็ได้ บักเลือกบ่เป็นไงแบบ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เล็กบ่ค่อยถนัดแต่ว่ามาส่งพี่โอนะคะ
อืม
จัดมีแต่คนงามๆมาเล่นนำหมวยดีใจแฮงเด้อจ้ะแบบเพิ่นเอาเพิ่นมาเพิ่นก็เอาเนื้ออุบลมาฝากหมวยนำเนาะจ้ะสดแฮงจ้ะ
แม่นค่ะ
อืมเนื้อแบบนุ่มอ่ะ
อืมเอาเนื้อมาลาบให้หมู่กินอะน้องเล็กจัด
อืม
อืม
จ้องไก่ต้องกินมะระให้มันหวานๆเด้อ
อืม
จั่งใดหัวหน้าหวานอยู่บ่
แซ่บแฮง
คำใหญ่ๆเบิ่งล่ะหัวหน้าเขานะ
อันก้อยลาบเลือดนี่บ่ต้องเฮ็ดขมแฮงเด้อจ้ะกินกับมะระขี้นกเข้ากันเข้ากันจ้ะ
แม่นค่ะแซ่บบ่ข้อย
อืม
สั่งสั่งตรงแบบเฮ็ดมาอั่นเซฟมาจากอุบลพู้นเดะนี่มาเฮ็ดอยู่สุรินทร์นะ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บเนาะหมู่เฮ็ด
แม่น
เพื่อนเนาะเพื่อนก็คือเพื่อนเนาะจ้ะ
เอ๊ะโอเอกับแบบกับหมวยนี่อ่ารุ่นเดียวกันเด้อค่ะ
อืม
แต่ว่าน้องเล็กนี่รุ่นรุ่นน้องอยู่ค่ะ แต่ว่าก็มาเฮ็ดช่องนำกันก็ส่ำหมู่กันล่ะค่ะ
อืมแซ่บแฮงจ้ะ
แซ่บแห้งค่ะ
อืม คำใหญ่ๆเบิ่งล่ะเฮ้ย
เนื้อบ่บ่เหนียวเลย เนื้อสดแรง
แม่น
เนื้อสดแห้งจ้ะพี่น้องจ๋า
อืมใส่บักพริกเบิ่งหั่นหน่วยหนึ่ง
น้องเล็กมาจากมุกดาหารเป็นจั่งใด
อืม
มาไกลมากเลยเดะ
ไกลมากค่ะพี่
อืมเขาไม่เอาให้เพิ่นเห็นหน่อยอะคนงามๆ
อืม อืม
อืม
ดีใจแรง
เอ้า
แบบน้องกับหมู่มาเล่นนำ
เดี๋ยวเรา มูลมักผักแพรวอะ
อืม
เนี่ยผักข้าวเนี่ยต้องกินแบบ
โอ้
อ๋อ
เป็นตาแซ่บเนาะ
อื้อหือ เป็นตาแสบแห้งพี่โอกินนะคะ
แต่น้องเล็กกินบ้างเหรอฟังใหญ่ต้องกินเป็นแซ่บๆเด้
อืม
เอาแบบนี้ปะคะ
อ่ะมาน่ะ
หืม
ครับ
บักพริกคือหวานแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เฮ้ยเบิ่งเดือดแบบยิงแดงอะ
แดงมาก
มาละอืมมาละอยู่สุรินทร์นี่ก็หวานเนาะ
หือน้องเล็กเคยกินแล้วบ่แลดิด
อืมเหนียว
กินแล้วค่ะพี่อร่อยอยู่ค่ะ
อืม
แซ่บบ่
แบบ
อืม
มื้อนี้มีแต่คนงามๆเลยมาอยู่ค่ะ
ไม่ จ้ะ
อืม
เด็กเห็นพี่โอกินแต่ละเทื่อแซ่บๆมาเนี่ยแต่มันกินเองค่ะพี่น้องค่ะแซ่บคือเพิ่นว่าดิใช่
แซ่บแซ่บบ่อืมนั่นว่าแล้วตัวมาเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อพี่เนี่ยอืมไม่เป็นไรหรอกเอาพี่น้องเอา
อืม บ่คาวเลยเนาะ
บ่ข้าวค่ะไม่กินกินสามคนในข้าวนะข้าวเดียวหมด
<laughs> เออ
แม่น ก็นี่ว่า
ข้าวเดียวหมดใช่ไหม
มันข้าวอยู่เลยเนี่ยข้าวเดียวเบิด
ๆ คาวเดียวเบิด ดับคาวแล้วบ่
โอ้ยแบบเริ่มดับข้าว
อืม
เริ่มจากข้าว
พักคุณเลือดหอมเอา
<laughs> ขอบคุณค่ะ หมู่ก็
คนคนมักมัก
อืม
คนมักคุณเลือด
หมู่ก็บริการดีดีเนาะจ้ะ เราบ่ถึงเนาะผัก กินหลายคนก็แซ่บอยู่เดะ
อืมแซ่บเนาะอืม
ลางเทื่อเนาะนั่งแบบว่าเฮ็ดคลิปอยู่บ้านผู้เดียว กินแบบว่า อยาก อยากให้คนมาแย่งกินแบบนี้นะ มันแซ่บ
เบิ่งใบคุณเลิศเป็นไงคะ
ขับรถมาตั้งแต่จักโมงนี่
มาตั้งแต่ตีห้าค่ะ
อืม เมื่อยบ่แบบขับรถมาไกล
หิวแฮง บ่บ่ค่ะบ่เมื่อยเลย
ไม่เหนื่อยแล้วก็อั่นบ่เมื่อยแล้วก็บ่หลงทางเลยค่ะ
แม่น
อืม
อันบ่หลงทางแต่ว่าพาพาน้องอ้อมอยู่สองเทื่อ
บ่หลงทางค่ะบ่บ่เคยหลงทางมันก็ไปตามทางมันนั่นล่ะแต่ว่าเราหั้นเลี้ยวบ่ถูกเส้นทางซื่อๆ
ไม่ ไม่ ไม่ได้หลง แต่ว่าส่ง location ให้ผิด
โอ้
<laughs>
บักพริกออกหูเว่อๆ
อืม
แซ่บๆๆๆ
อืม
อืม
บรรยากาศดีดีจ้ะ
แม่นบรรยากาศดีแฮงค่ะ มันจะมาอีกอยู่เนี่ย
มาอยู่นี่ติล่ะหัวหน้า
อืมคำพึ่งมันละ หาแฟนทั้งปีบ่
เล็กเพิ่งเคยมาสุรินทร์เป็นเทื่อแรกเลยเด้อค่ะ
จริงไหม
ใช่แม่นจ้ะ
อุ๊ย
เพราะว่ามาแต่ละเทื่อก็แบบเป็น เป็นจังหวัดที่ผ่านน่ะนะ
จ้ะ ใช่มันต้องผ่านไง
บ่เคยแวะจักเทื่อ
อืม
อืม ป๊าด คือแซ่บแท้
ช่องข่อยกินแซ่บๆโลดเด้อ เพราะว่าพี่น้องข่อยมักกินแซ่บเด้อ
อืม
อืม
อืม มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันจ้ะ
จ้า
เอาแล้วบ่หัวหน้าบ่กินกัน
จัดไปแล้วหน่วยหนึ่งว่าหั้น
ออกฮอดหัวบ้าบ่ <chuckles>
เออ
อัน
แลดินี่เขากินข้าวละหน่วยบ่
เออ จัดไปโลด
โอ้โฮ
โอ้
อืม
อันนี้ อันนี้กินข้าวมาแล้วบ่
หิว
<chuckles>
ไม่ค่ะบ่ได้กินมาแต่อุบล <chuckles> หิวแรง
หือ หิว ยำภาษาเหลือไปก่อนต้องโอเอ็นเอาเนี่ยสดเลยอ่ะ
อืม จัดไป
คันบ่ได้สดมันบ่มีแห้งเลยอ่ะ
อืม
น่ะ
จัดไปคำใหญ่คำโต
อืม
อืมแซ่บคักขนาดเอ้าจำได้มาละเพิ่นสิว่ามันบ่หวาน
กินเป็นตาแซ่บแรง
อืม
โอ้ มันกินเป็นตาแซ่บแรง อันนี้หิว หิวจริงจังแม่นบ่
อืม
หิวจริง ๆ
อืมดีอะ
อืม
ไม่ แล้ว แล้วมันก็แซ่บอีหลีค่ะพี่หมวย
จ้ะแม่น
เออ มันแซ่บอีหลีพร้อม
เพราะว่าเนื้อมันสดไง
ๆมัน มันเป็นนัว ๆ นะเนาะ
อืม มันเป็นนัว ๆ ค่ะ แล้วมันก็หอม หอมอั่น
บอกแล้วว่ามันบ่คาวมันคาวคาวเดียวเบิด
กราบขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินดิบนำเนาะจ้ะคลิปนี้
แม่นๆๆค่ะ ของแซ่บมันแล้วแต่คนมัก
อืม
อย่าดราม่ากันค่ะ
ลาบเลือดเนาะจ้ะ ก็เป็นเมนูเนาะเป็นเมนู
แม่น อืม เมนูอีสานบ้านเราล่ะกินง่ายๆเนาะ
อืม ฝนมาแล้ว ฝนจะมาแล้วค่ะ
อืมเสียงฟ้าฮ้องฝนฝนทางนี้ดีบ่
ตกทุกมื้อ
อืม
นี่น้องเล็ก เราก็เคยมาสุรินทร์นี่ต้อง ต้อง ต้องเที่ยวให้ครบเลยเดะนี่มานี่ <chuckles>
แม่นบ่คะพี่หมวย
ไม่ให้กลับเลยถ้าแบบว่าเที่ยวไม่ครบนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้เลย <chuckles>
ต้องพาเที่ยว เชฟหมวย
อืม อร่อยมากอะ
แล้วอย่าลืมไปหาเล็กที่มุกดาหารเด้อ
ไปแน่นอน ไปหาน้องเล็กแน่นอนนะจ๊ะ อยากไปกิน
ผู้ใดอยู่มุกดาหารเนาะค่ะ
อยากไปกินปลาแม่น้ำโขง
คันช่องคันช่องโอ๋เอ๋อะคนติดตามแสนคน ไปหาน้องแรกอยู่มุกดาหารแน่นอนเลย
อือฮึ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อืม
คนติดตามจะได้พุ่งๆจะได้ไปมุกดาหาร
ฝากแหน่เด้อค่ะ พี่โอเพิ่นจั่งสิได้ไปมุกไปหาเล็กค่ะพี่น้องคะ
จ้ะ
แม่นบ่คะ เราสิได้เราสิได้กินนำกันอีกเนาะ
ถ้าน้องเล็ก ถ้าน้องเล็กกับโอเอนี่ขึ้นแสนหนึ่งนี่คือสิดีแฮงนะพี่ไปมื้ออื่นโลด
บ่คือหัวหน้าเพิ่นเนี่ยหัวหน้าเพิ่นสิขึ้นแล้วเด้เนี่ย
บ่ โอ้ยฝากช่องหน่อยๆนำแหน่เด้อจ้า แบบว่า
แม่นอยู่ค่ะ
ค่ะ
มีแต่คนแบบว่าอันนี้เนาะเป็นตาฮักนะ มาน้องเล็กก็มาหั่นเนื้อหั่นหยังให้เจ้าของช่องก็เป็นคนปรุงเนาะ
แม่นเป็นตารัก
เป็นคนปรุงค่ะ
จ้ะอันนี้
แต่
ซอยกันเฮ็ด
แต่แบบพี่โอแบบเฮ็ดแซ่บแรงค่ะพี่น้องคะ
อืม
บอกแล้ว
บักพริกลงจักหน่อยเอา
เอาหัวหน้านั่นแหละอืม
อืมฝนริน
ฝนมาแล้ว
เราสิบ่ได้พากันแล่นบ่
อืม
สิ
เอาละเอาละเนาะคลิปนี้
แล่นบ่แล่นซื่อๆเดะบัดนี้สิหอบหม้อแล่นเดะบัดนี้
เนาะอืมฝนมันจะมาแฮง
เราก็ว่าฝนตก
อือฮึ
อืม พี่น้องคะฝนตกแล้วบัดนี้
อืมฝนตก
อุ๊ยฝนตกค่ะมื้อนี้
ตกใส่เลือดว่าคั่นนี่เอา
อือตกใส่อันนี้เลยค่ะอ่ามื้อนี้อันถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของโอเอพาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้โอเอล่ะเพื่อนๆทั้งสามคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ